สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศแห่งการปรับทุกข์กันบนตลาด Cryptocurrency วิดีโอนี้จะมาต่อเนื่องในเรื่องของ Consumer Price Index นะครับ หรือดัชนีราคาผู้บริโภค ต่อเนื่องจากเมื่อวานหลังจากที่ตัวเลขออกมาแล้วเมื่อคืนวานนะครับ และค่อนข้างจะน่ากลัวนิดหนึ่งนะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้เป็นวันภูเขาสากลนะครับองค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมของทุกปีเป็นวันภูเขาสากล พี่น้องสายเลือดบล็อกเชนเห็น ชื่อของวันนี้แล้วอาจจะไม่สบอารมณ์นิดนึงนะครับ เพราะว่าหลายคนก็อยู่บนภูเขาอยู่บนดอยกันนะเพื่อนๆยังไงเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ ก่อนเข้าเรื่องมาดูข่าวของประเทศอินเดียกันนิดนึงนะเพื่อนๆ อินเดียเขาประกาศนะครับ เตรียมออกกฎหมายห้ามนะครับ ห้ามขุดขายซื้อถือหรือสร้าง Cryptocurrency ถ้าฝ่าฝืนนะเพื่อนๆ อาจมีโทษปรับสูงสุด สองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ แปดสิบเก้า ล้านบาทไทยเพื่อนๆ และอาจจะมีโทษจำคุกอีก หนึ่ง ปี หก เดือน คือนะครับ เป็นอะไรที่ผมมองว่ามันตลกนิดนึงนะเพื่อนๆ กับประเทศที่มีรายได้ถัวเฉลี่ยต่อคนเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน แต่ถ้า เนี่ยฝ่าฝืนในเรื่องของการขุดขายซื้อถือหรือสร้าง Cryptocurrency เนี่ยอาจโดนปรับ แปดสิบเก้า ล้านบาท นะเพื่อนๆคิดยังไงกับข่าวนี้นะฮะ คือ ยังไงนึกแล้วเราพวกเราถือว่าโชคดีนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเกิด ประเทศเรามีกฎหมายอย่างนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่า เอ่อ เราเจอกันที่บางขวางแน่นอนอ่ะเพื่อนๆนะฮะอาจจะเป็นชื่อแดนแบบแดนกาวหรือแดนคริปโตอะไรประมาณเนี้ย <laughs> คนอื่นเขามีแดนหนึ่งแดนสองใช่ไหมของเราอาจจะเป็นแดนกาวอะไรประมาณเนี้ยนะเพื่อนๆ เอาล่ะมาพูดถึง ข่าวในเรื่องของ Consumer Price Index นิดนึงนะครับ เมื่อวานตัวเลขมันออกมาแล้วอยู่ที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่คอมเมนต์กันเข้ามาหลังจากที่ข่าวนี้ออกมานะครับ ก็นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยนักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญเขาเล็งไว้อยู่ที่ประมาณ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือให้มันพอๆกับเดือนตุลาคมนะครับ แต่ปรากฏว่ามันไม่เป็นอย่างที่คาดไว้นะเพื่อนๆ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่สูงมากๆนะครับ ประเทศไทยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่เราก็ร้องโอยแล้วนะเพื่อนๆ ทีนี้มาดูในแต่ละประเทศที่นะครับ Consumer Price Index หรือดัชนีราคาผู้บริโภคเขาสูงๆมากนะฮะ ยกตัวอย่างเวเนซุเอลานะเพื่อนๆอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้อยู่กันยังไงนะครับ อาร์เจนตินาอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตุรกี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บราซิล สิบเปอร์เซ็นต์ รัสเซีย แปดจุดสี่ เม็กซิโก เจ็ดจุดสี่ โปแลนด์ หกจุดแปด และสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนเราทราบแล้วนะครับ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับในเรื่องของตัวเลข สิ่งที่มันขึ้นมาในปีนี้นะครับ ยกตัวอย่างค่าน้ำมันนะครับของเขาเนี่ยปีนี้ขึ้นมา ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ น้ำมันขึ้นมา ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ค่าเช่ารถนะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รถมือสองขึ้นมา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โรงแรม ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สเต็ก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าน้ำค่าไฟขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เบคอน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หมู สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฟอร์นิเจอร์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปลา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รถใหม่ขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไก่ เก้าเปอร์เซ็นต์ จักรยาน เก้าเปอร์เซ็นต์ ไข่ แปดเปอร์เซ็นต์ กาแฟ เจ็ดจุดห้า แอปเปิล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่โทรศัพท์นะครับ Apple ทาน นมขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ โอ้โห อยู่กันยังไงเนี่ยนะ เพื่อนๆ ยังไงเป็นกำลังใจกับพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ ปีนี้นี่บอกได้เลยว่า หนักนะครับ คือถ้าเราพูดกันตรงๆนะเพื่อนๆ ตัวเลขที่มันขึ้นมาเนี่ย หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พูด พูดง่ายๆเลยว่า คือยังไงอะ Consumer Price Index หรือดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ย มันคือหนึ่งในตัวชี้วัด inflation นะครับ เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดนะครับ ถ้ามันขึ้นมา หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หมายความว่าคนที่ถือดอลลาร์อยู่ในธนาคารเนี่ยนะครับ คุณมีเงินน้อยกว่าเท่าเดิมเนี่ยอีก หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ พูดอย่างนั้นก็ได้เลยนะเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่คุณไมเคิลเซเลอร์นะ พูดแล้วพูดอีกในเรื่องของสิ่งเดียวที่จะมาปกป้องคุณค่าของการลงทุนของคุณเนี่ยนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ Bitcoin คือตามทฤษฎีอ่ะเพื่อนๆ High Inflation เนี่ยนะครับ เงินเฟ้อยิ่งสูงเนี่ยนะ ตามทฤษฎีแล้ว Bitcoin มัน มันต้องเป็นขาขึ้นนะครับ นั่นคือทฤษฎีเลย ก่อน Bitcoin มันก็เราก็มองไปที่ทองคำอะนะเพื่อนๆ ทีนี้ณตอนนี้เนี่ยผมพูดได้เลยนะครับที่ ไม่เอาข่าวอื่นมาอ่านเท่าไหร่เนี่ย เพราะว่าทุกอย่างมันจับตาอยู่ที่ Bitcoin นะครับ เพราะว่าอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข่าว เอ็กซ์ อาร์ พี คดีใกล้จะจบนะครับ เจ้าซื้อ Dogecoin เพิ่ม นักวิเคราะห์บอกว่า เอ ดี เอ จะไป สาม ดอลลาร์นะครับ Solana จับมือกับ Opera Browser Polygon นะครับ ซื้อกิจการเพิ่ม Ethereum เผากันวายวอดยังไงนะครับ Binance จะไปอินโดนีเซีย หรือพี่ Elon Musk จะลาออกจาก Tesla แล้วมาเป็น Influencer Full Time เนี่ย ไม่มีอะไรช่วยเหรียญอื่นๆที่เราถืออยู่เลยนะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเรามาดู เอ่อ Fear and Greed Index ของ Bitcoin นะครับ ซึ่งโอ้โหสิบ อยู่ที่ สิบหก นี่ถือว่าแบบ ความกลัวสูงมากๆนะครับ ทั้งนี้นะเพื่อนๆผมหวังว่าในเรื่องของ Fear and Greed Index เนี่ย ถ้ามันอยู่ที่เนี่ยสิบหก แล้วมันแบบราคาของ Bitcoin มัน sideway ไปอย่างนี้นะฮะ มันก็มีสิทธิ์ที่จะ break out นะเพื่อนๆยังไงจับตามองให้ดีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก่อนที่มันจะราคามันจะ break out เป็นขาขึ้นไปเนี่ย มันก็จะประมาณนี้ fear แรงๆ แล้วก็นะฮะ sideway นะครับ ทั้งนี้มันก็แล้วแต่ time time frame ของแต่ละคนนะ แต่ผมเชื่อว่าจับตาดูกันให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งหมดหวังกันนะเพื่อนๆ ยังไงแล้ว มีลงก็ต้องมีขึ้นนะครับ เอาล่ะมาดูข่าว สุดท้ายกันนะไม่เกี่ยว Cryptocurrency นะเพื่อนๆ ประเทศออสเตรเลียนะครับเขามีการวิจัยในเรื่องของการพัฒนายาที่ออกกำลังกายนะเพื่อนๆ กินแล้วเหมือนออกกำลังกายโดยที่ไม่ต้องออกแรงนะครับ ผมถือว่าถ้าออกมาจริงๆเนี่ยผมซื้อลองคนแรกเลยเพื่อนๆจะมาทำคลิปรีวิวเลยนะ มันจะได้มีมีเวลาดูกราฟมากขึ้น <laughs> ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาออกกำลังกายระหว่างวันนะเพื่อนๆ ใครที่มัวแต่ดูกราฟนะครับ ยังไงก็ พักสายตากันบ้างนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอเสร็จก็อาจจะไปนะออกกำลังกายนิดนึงนะเพื่อนๆ เพราะว่า บอกได้เลยว่านะตั้งแต่ มาถึงเมืองมาตั้งแต่มาจากอเมริกาเนี่ยผมน้ำหนักขึ้นสี่โลอะนะครับ จาก เจ็ดสิบหก มา แปดสิบ ภายในเวลาสั้นๆนะครับ อาหารที่บ้านเราเนี่ยคือหยุดไม่ได้อะเพื่อนๆนะฮะ <laughs> ทั้งขนมทั้งของหวานทั้งอะไรต่างๆนะเพื่อนๆยังไงดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันนะเพื่อนๆ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม